รีวิวจอมอนิเตอร์สายทำงานสุดโมเดิร์นกับ MSI MD สองเจ็ดสอง คิว พี ดับเบิลยู ถ้าพูดถึงจอมอนิเตอร์จากทาง MSI นะคะ เพื่อนๆก็คงจะเคยเห็นครีมรีวิวไปแล้วหลายรุ่นค่ะ ตั้งแต่จอขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วไปจนถึง สามสิบสอง นิ้ว ซึ่งจอทั้งหมดที่ครีมรีวิวมาเกี่ยวกับจอ MSI นะ ส่วนมากก็จะเป็นจอสำหรับการเล่นเกมนะคะ เพราะเขาก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆที่จะช่วยเพื่อนๆเล่นเกมได้เปรียบมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงราคาเนี่ยก็สมน้ำสมเนื้ออีกด้วย และคลิปนี้นะคะครีมก็อยู่กับจอมอนิเตอร์จากทาง MSI อีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าจอมอนิเตอร์จากทาง MSI ในวันนี้ที่ครีมจะนำมารีวิวไม่ใช่จอสำหรับการเล่นเกมนะคะ แต่ว่าเป็นจอสำหรับการทำงานค่ะ ในรุ่นของ MSI Modern MD สองเจ็ดสอง คิว พี ดับเบิลยู นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ มาพร้อมกับดีไซน์สุดโมเดิร์นนะคะ แล้วก็ออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์ที่จะมาช่วยเพิ่ม productivity ให้กับเพื่อนๆได้อีกด้วย และที่สำคัญเนี่ยมีเทคโนโลยีถนอมสายตาอีกด้วยนะคะ เป็นยังไงน่าสนใจใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือ MSI Modern MD สองเจ็ดสอง คิว พี ดับเบิลยู นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ จะมีให้เลือกเป็นสีขาวแล้วก็สีดำ แต่ที่อยู่กับครีมตรงนี้จะเป็นสีขาวค่ะ ที่ดูแล้วคลีนแล้วก็สบายตามากๆเลยนะ ครีมเห็นครั้งแรกยังรู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปวางที่บ้านมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในส่วนของดีไซน์นะคะ แอบกระซิบบอกนิดนึงนะว่าหน้าจอตัวนี้นะคะ เขาได้รับรางวัลเป็น Red Dot Design Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วย ซึ่งเป็นรางวัลในส่วนของการดีไซน์ค่ะ ก็เรียกได้ว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติเลยไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะ และด้วยความที่หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอสำหรับการทำงานนะคะ ขอบจอทั้งสามด้านที่เขาให้มาก็เรียกได้ว่าบางมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถจะใช้เป็นจอหลักก็ได้ หรือว่าจะต่อเป็นจอที่สองก็ได้เช่นกันนะคะ ด้านล่างของเขานะคะก็จะเป็นโลโก้ MSI ค่ะ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะมีปุ่มเปิดปิด ปุ่ม setting ต่างๆ มีลำโพงสองวัตต์มาให้สองตัว แล้วก็ด้านบนเป็นช่องระบายอากาศค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นสีขาวเรียบๆเลยนะคะ มีโลโก้ MSI ตรงกลางแล้วก็อยู่ด้านบนค่ะ รวมไปถึงตรงขาตั้งแล้วก็ฐานของเขาเนี่ยทำออกมาได้รองรับน้ำหนักหน้าจอได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าแข็งแรงทนทานค่ะ ส่วนฐานตั้งนะคะก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมมนๆนะคะ ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก สามารถที่จะไปวางบนโต๊ะคอมของเพื่อนๆได้แบบสบายๆอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ หน้าจอตัวนี้เนี่ยประกอบง่ายมากๆ ไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องมืออะไรให้ยุ่งยากเลยค่ะและด้วยความที่หน้าจอตัวนี้นะคะ เป็นหน้าจอสำหรับการทำงานนะคะ เขาก็ออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์เลยค่ะ สามารถที่จะปรับให้สูงขึ้นต่ำลงได้ หนึ่งร้อยสิบ องศา หันซ้ายขวาได้ รวมไปถึงสามารถปรับเป็นแนวตั้งได้อีกด้วยนะคะ โดยที่เพื่อนๆนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องหาหนังสือหรืออะไรมารองใต้จอให้สูงขึ้นเลยค่ะ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะอยู่ทางด้านล่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Audio Jack เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ DisplayPort หนึ่งจุดสอง แล้วก็ ยู เอส บี ซี หกสิบห้า วัตต์ที่สามารถแสดงผลภาพนะคะ แล้วก็ชาร์จโน้ตบุ๊กไปด้วยได้ มาในส่วนของสเปคกันบ้างดีกว่านะคะ หน้าจอตัวนี้ค่ะจะเป็นหน้าจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว อัตราส่วนหน้าจอ สิบหกต่อเก้า นะคะ แล้วก็ความละเอียดของเขาจะเป็น ดับเบิลยู คิว เอช ดี สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล ที่นอกจากจะให้ภาพที่คมชัดนะคะ กว่า Full เอช ดี ยังให้พื้นที่ในการทำงานบนหน้าจอมากกว่าความละเอียด Full เอช ดี อีกด้วยค่ะ ตัวนี้จะมีค่า refresh rate อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ response time สี่ millisec ค่ะ แล้วก็ panel เป็น ไอ พี เอส ให้มุมมองที่กว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา ไม่ว่าเพื่อนๆจะมองทางด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะคะ ก็จะให้สีที่ตรงไม่ผิดเพี้ยนอย่างแน่นอน เพราะจอตัวนี้นะคะ เขาสามารถที่จะรองรับความกว้างของสีด้วย sRGB เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสามารถแสดงผลของสีบนหน้าจอได้ถึง สิบหกจุดเจ็ด พันล้านสีเลยค่ะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เหมาะสำหรับคนทำงานนะคะ อย่าง Red Blue Light Pro Certificate นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยลดแสงสีฟ้า โดยปกติแล้วเวลาหน้าจอลดแสงสีฟ้าจะติดเหลืองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาทำงานผ่านซอฟต์แวร์ แต่ว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยเขาทำงานผ่านฮาร์ดแวร์ทำให้หน้าจอไม่ติดเหลืองนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ Anti Flicker นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะช่วยลดการกระพริบของหน้าจอ ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องทำงานหรือว่าเรียนผ่านหน้าจอบ่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมมองหามอนิเตอร์ที่จะช่วยปกป้องสายตาของเพื่อนๆและไม่ทำให้สายตาของเพื่อนๆเหนื่อยล้าด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับหน้าจอ เอ็ม เอส ไอ Modern เอ็ม ดี สองเจ็ดสอง คิว พี ดับเบิลยู ค่ะ ก็เรียกได้ว่าดีไซน์ของเขานะคะ น่าจับจองเป็นเจ้าของมากๆ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ที่เหมาะสำหรับคนทำงานนักเรียนนักศึกษาหรือว่าใครที่ทำงานสายออฟฟิศนะคะ ไม่ว่าจะไปทำงาน Excel งานเอกสารต่างๆ ท่องอินเทอร์เน็ตดูหนังฟังเพลงก็สามารถทำได้แบบสบายๆเลยค่ะ ด้วยประสิทธิภาพที่เขาให้มาขนาดนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆลองใช้เนี่ยต้องติดใจแน่นอน แล้วก็จะทำให้งานของเพื่อนๆมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน เจ ไอ บี สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ